สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาตีบ่า แคร้งเวฟ125นะครับ เหตุผลที่เราจะต้องตีใหม่นะครับ ก็คือแคร้งตัวนี้มีการเชื่อมมา ก็คือเราเชื่อมกันหัวยก เพราะว่า ทำในรถที่ modify เครื่องยนต์ที่ใส่ลูกใหญ่นะครับ แบบ 66 อะไรเงี้ยจนถึง 70 กว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องเชื่อมกันหัวยกเนี่ยประมาณนี้นะครับ เชื่อมดามนะครับ เพื่อไม่ให้มัน <coughs> หัวมันจะไม่ยกนะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ เพราะว่า ด้วยที่ เราก็ไม่ค่อยมีความรู้มากนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ได้ตัวที่วัดไอ้ตัวเนี้ยวัด ไอ้ รูในรูนอกวัดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เราก็หาศูนย์นะครับ เราก็ใส่แข้งนะครับ อันนี้เป็นแข้งใหม่เลยนะครับ ตัวนี้แข้งใหม่นะครับ ซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่า สำรองไว้นะครับ ก็เอามาลองถ่ายศูนย์เดิมนะครับ ศูนย์เดิมของแคร้งนะครับ เราก็วัดจากศูนย์เนี่ยครับ เราก็ยกแคร้งนี้ออกนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเราก็ตั้งนะครับ ตั้งอันเนี้ยผมก็เอาประมาณนี้นะครับ เข็มก็ไม่ค่อยกระดิกมากนะครับ อันนี้ตั้งแล้วนะครับ ไม่ได้ตั้งให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราวัดจากศูนย์เดิมนะครับ แข้งเดิมเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้มุมได้อะไรของมันนะ เพราะว่า คือถ้าเกิดว่าแข้งที่เชื่อมมานะครับ มันจะบีบนะครับ อันนี้จะเป็นคลัตช์ที่อยู่ในเนี้ยนะครับ คลัตช์ที่อยู่ในเครื่องยนต์นะครับ มันเวลาเราเชื่อมเนี่ย มันแคร้งมันจะบิดตัวนะครับ พอมันบิดตัวเนี่ย มันจะบีบคลัตช์กับไอ้อันนี้จะเป็นเฟืองมาจากข้อเหวี่ยงใช่ไหมมันจะบีบกัน บางตัวบีบจนใส่ไม่ได้ แล้วข้อเหวี่ยงมันจะตึง มันจะฝืดนะครับ บางตัวก็ออกห่างนะครับ แต่ส่วนมากจะบีบเข้านะครับ มันจะทำให้ข้อเหวี่ยงมันฝืด แล้วมันไม่ได้ศูนย์นะครับ แล้วปลายข้อเหวี่ยงเนี่ย ไอ้ปลายข้อเหวี่ยงที่มันจะต้องสวมเข้ากับฝาครอบเนี่ย มันไม่ตรงไอ้ตรงที่มันจะมี เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ มันจะไม่ตรงกับศูนย์เดิมนะครับ พอมันไม่ตรงศูนย์เดิมเนี่ย เวลาประกอบไปครับ บางทีมันไม่เข้านะครับ เนี่ยครับ ปลายข้อเหวี่ยงมันจะไม่เข้ารูเนี่ยครับ เนี่ย รูนี้มันจะไม่เข้านะครับ เวลาเราเข้าเราฝืนเอาเนี่ย มันเวลาขันประกบไปมันกลายเป็นบีบนะครับ แล้วข้อเหวี่ยงมันจะฝืดนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เหตุผลของการที่ตีบ่าใหม่ แล้วก็บวกกับ ไอ้บ่าเดิมเนี่ยมันมีอาการหลวมนะครับ พอมีอาการหลวมเราก็ต้องตีใหม่นะครับ มันก็ได้ประโยชน์ไปในตัวนะครับ เราก็จะทำให้มันตึงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถลูกใหญ่จำเป็นที่จะต้องให้มันฟิตนิดหนึ่งนะครับ ต้องดูดเข้านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยว จะถ่ายตอนที่ ตีบ่าใหม่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ เหตุผลของการตีบ่าใหม่ แล้วก็วิธีการหาศูนย์ของผมนะ ผมไม่รู้ว่าเจ้าอื่นเขาจะหาแบบไหนนะ เพราะว่า เทคนิคแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะ ผมก็จะหาด้วยตัวนี้นะครับ เครื่องมือวัดรูในนะวัดศูนย์นะครับ ให้มันได้ศูนย์จากแข้งเดิมนะครับเนี่ยแข้งบนแข้งเดิมนะครับ แข้งล่างเป็นแข้ง modify นะครับ เราจะดึงศูนย์ให้กลับตำแหน่งเดิมนะครับ แต่เวลาใส่แล้วมันจะมีบูทนะครับ พยายามใส่บูทให้ครบนะครับสองตัวเนี่ยเพื่อที่มันดึงมันจะเข้าล็อกของมันนะประมาณนี้นะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้า มีอะไรแนะนำผมได้นะฮะสวัสดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ